ไม่ค่ะ
ครับสวัสดีครับต้นหลิวครับ
สวัสดีครับบีเวอร์นะครับ
เป็นไงคะวันนี้เรามาร่วมงานแบบปฐมทัศน์เรื่องเล่าคืนเฝ้าผี
อ๋อต้องบอกว่าเป็นการดูละครเวทีครั้งแรกของต้นหลิวด้วยตื่นเต้นมากเพราะว่าเราไม่มีทางรู้เลยว่ามันจะออกเป็นยังไงบ้างใช่ตื่นเต้นตื่นเต้นครับ
อ่า ครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติด้วยเพราะว่าแบบขอบคุณที่ทางช่องวันเรียนเชิญพวกเรามานะครับ แล้วก็เราจะบอกว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกัน เพราะว่าเออเราไม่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 ได้มีโอกาสได้ได้มาชมอะไรแบบนี้บ่อยๆครับ แล้วก็แบบรอบนี้เป็นแบบว่าเขาบอกว่าเป็นแบบ 4D ด้วยครับผมก็รู้สึกแบบเฮ้ยเรารอลุ้นว่าจะเป็นยังไงต่อไปครับผม
อืม ใช่ครับ
เขาบอกว่ามันจะได้กลิ่นแบบถึงตัวเราเลย
รูปรสกลิ่นเสียงมาหมดเลย
ใช่ มาครบนะครับ
เราเตรียมใจไว้ไหม
ก็เตรียมใจกับความตื่นเต้นละกันมันมันดูเป็นแบบอะไรที่แบบแปลกใหม่ใช
เออ ทั้งสองคนก่ลัวผีไหมคะ
ผมกลัวอยู่ครับผมกลัวอยู่
อืมไม่ค่อยกลัวนะแต่ว่ากลัวความมืดมากกว่าแบบมันจะคิดไปเองอะว่าแบบเอ้ยมันจะมีอะไรพุ่งเข้ามาโผล่เข้ามาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้อ่า
แต่ว่ามันมืดมากนะ
หรอมันมืดขนาดนั้นเลยเหรอ
มืดมาก
แล้วมันจะโผล่มาข้างๆไหมฮะ แบบว่า
ก็ไม่รู้
โอ้ย
ผม จะมาขอเป็นพี่เงิน
เป็นพี่เงินเลยเหรอ
ต่อยผีเลย ก็กลัว
เราโหด
ครับ
เราโหดจังนะ
ผมกลัวผมกลัวผีกลัวผีใช่ใช่
ตัวผีก็เลยต่อยซะเลย
แต่วันนี้จะพยายามแบบว่า เก๊กไว้ไม่ให้กลัวมากครับผม
เก็บไว้เพื่อปกป้องใครหรือเปล่า
เออก็ไม่รู้สินะ
ต้นหลิวอะระดับความกลัวของเราแบบระดับไหน
ครับ อืมถ้าเต็มสิบใช่ไหมให้ประมาณสักเอ่อโอ้ยเยอะเกินประมาณสักเอ่อหกละกันหกหกประมาณนี้
ยี่สิบ อ่าแสดงว่าไม่กลัวเท่าไหร่
ไม่กลัวเท่าไหร่
แต่เราเป็นคนที่จินตนาการแค่ในความมืด
ใช่ใช่ใช่แค่นั้นเลย
เราต้องบอกคนข้างๆให้นั่งอยู่ตลอดหรือเปล่า
ก็มันมีเพื่อนคนอื่นดูด้วย
แล้วเขาสามารถ
ไม่แบบว่าข้างข้างอ่ะให้เลือกข้างขวาเป็นบีเวอร์ข้างซ้ายเป็นพี่นิวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ข้างข้างนี้ก็ได้
แค่นี้แหละ
เขาสามารถแบบว่าลุกไปห้องน้ำได้ไหมฮะละครเวที
เออ
ได้ไหม
เขาก็ไม่ได้ห้าม
ไม่ห้ามเนาะโอเค
เออเขาก็ไม่ได้ห้ามหรอกแต่ความคิดพี่นะ
อ่าโอเคโอเคโอเค
อ่า
แต่ความคิดพี่ อ่ะ
โอเค
พูดถึงพูดถึงวันนี้ไปแล้ว ไหนพูดถึงวันเกิดต้นหลิวหน่อยสิ
ครับ
ครับ
เออพี่อยากรู้ SPD คุณกล่องจุ่ม
อ่า
เออ คุณกล่องจุ่มนี่มันคือยังไงอ่ะอยากรู้
ก็กล่องจุ่มแบบ art toy ไงฮะ
เออ
คือคือหลิวกับผมจะได้แบบของขวัญจากแฟนคลับเป็น art toy เยอะมาก
อ๋อ
ใช่ซึ่งพอเปิดมาเรื่อยๆก็รู้สึกแบบเอ้ยมันหน้ามันเหมือนใครวะอะไรเงี้ย
เออ
อ๋อเหมือนหลิวนั่นเอง ก็เลยรู้สึกแบบเออเขาเรียกยาวเออเขาเรียกผมว่ายายตาขีดไปแล้ว ผมก็เลยเรียกว่ายายกล่องจุ่มแทนมันจะได้แบบเอาคืนซะหน่อย
พี่จอ สองคนนี้อยู่คอลเลกชันเดียวกันหรือเปล่า
อะไรนะฮะ
อยู่คอลเลคชันเดียวกันไหม
ได้ไหมล่ะ
ได้
ได้ไหมล่ะ
ได้เหรอ ได้ใช่ไหมได้ไหมเราจะมีโอกาสได้เห็นแบบว่า เทียบไหมเทียบไหมว่าแบบ ฮ้ยตัวนี้คือกล่องจุ่มต้นหลิวกล่องจุ่มบีเวอร์อะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสได้เห็นไหม
อืมหมายถึงกล่องจุ่มจริงๆเหรอครับ
ใช่เอามาเทียบกันเลยอะไรอย่างเงี้ยว่าเหมือนไหมอะไรอย่างเงี้ย
โหยก็อยากให้มันมีเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่นิวแล้วกัน <laughs> ว่าทำไม
ทำไมอ่ะทำไมต้องบอกพี่นิวเนี่ยบอกว่าเราจุ่มแบบจุ่มตัวเหมือนมีต้นหลิวไง
อืมผมก็ไม่รู้คำถามว่ายังไงนะ
แฟนคลับแซวว่าแบบต้นหลิวเป็นตัว
อ๋อ
secret เป็นกล่องจุ่ม
ตัว
อ่าตัว secret
ของบีเวอร์หรือเปล่า
secret อ่า
อ่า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 ก็จริงๆก็ตัว
ยังไง
secret นะครับ
ไอ
หายากครับมีมีตัวเดียวนะครับตอนนี้
้ ทำไมเขาหลากหลายบุคลิกหลากหลาย character เวลาอยู่กับเราเหรอ
มันเหมือนแบบมันเป็นแบบ
เออเป็นยังไงพูดไปเลยเอาเป็นยังไง
มันเป็นตัวเขาอะไรเงี้ยครับใช่คือมันมันไม่มีทางเหมือนคนอื่นได้อยู่แล้ว
อ่า
มันก็เปรียบกับอ่ากองจุดเหมือนตัว secret ที่แบบเออแบบหายากมากๆอะไรเงี้ยครับแบบไม่ไม่มีทางเหมือนใครประมาณนี้ครับผม
แล้วพี่เวอร์ล่ะ เป็น secret ของเราเปล่า
ก็ secret หายากเหมือนกัน มีตัวเดียวในโลก
มีตัวเดียวในโลก ไม่มีใครเหมือนแล้ว
ใช่ไม่มีใครแปลกได้เหมือนแล้ว
เป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นเอ่อ art toy ชะมอย
เออชะมอย
อาทอชมอย
ชะมอย
อ๋อน้อง
หมาชะมอย
น้องหมาชะมอยใช่ไหมอ่า
ชะมอย
มันคือตัวอะไรนะ
มันคือหมาตัวสีขาวขาวขาวล้วนเลยอะครับ ใช่
พี่เวอร์โอเคเหมือนหมาเลยสีขาวๆ
บ็อกแบ็ก
หมาบองแบงแล้วอย่างวันเกิดบีเวอร์ให้อะไรต้นหลิว
อ๋อผมให้เป็นของเอ่อกระเป๋าครับผมเป็นกระเป๋าผ้าน่ารักน่ารักครับเพราะว่าจริงๆตอนแรกจะให้เสื้อแต่เขารู้สึกว่าถ้าให้เสื้อไปแบบอาจจะใส่ได้ไม่กี่ครั้งแต่ถ้าเป็นกระเป๋าคือแบบมันก็จะอยู่กับเราแบบนานๆใช่ไหมก็อยากให้เขาเก็บไว้เผื่อเผื่อแบบได้ใช้แบบว่านานๆอะไรเงี้ยครับจะจะได้แบบเป็นของที่แบบเขาได้คือเขาเขาเขาเห็นของก็จะเห็นถึงหน้าผมอะไรเงี้ยประมาณนั้น
อืม
อยากให้เขาพกเราไปด้วยทุกที่เนี่ยหรอ
เออประมาณนั้นคือถ้าเขาใส่กระเป๋าผมมาหรือว่าไปเที่ยวอะไรก็ต่างๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นกระเป๋าฉันนะอะไรเงี้ยเออ
แสดงความเป็นเจ้าของแบบอ้อมๆหรือเปล่า
เขาเรียกว่าสร้างแลนด์มาร์คเออ
สร้างแรงมา
ถ้าแต่มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วเห็นเห็นมีไปสร้างความมือฮาแตกแตนใน X ด้วยแบบแท็กไตแฮชแท็กต้นฟ้าไต้ฝุ่นยังไงจ๊ะ
ครับ ครับ อันไหนนะครับ
เราไป spoil อะไรกันในใน
ไม่ได้ spoil นะ
X
ไม่มีการ spoil spoil อันไหน
ไม่มีเลยไม่ไม่ได้ spoil
โอ้ยตรงนี้อันนี้ถือยากครับเป็น
เอาดูให้ดูให้ดู
ใช่
เออ
spoil ยังไงครับ
spoil ยังไงนะ
ไม่ได้ spoil หรอ มีฉากอ๋อ อันนั้นมันเป็นฉากใน pilot อยู่แล้ว
ใส่อะไรไม่รอดอยู่แล้วไม่ spoil ไม่มีการ
เออแล้วเรา
spoil อะไรทั้งนั้น
ใช่
spoil ด้วยไม่รู้จักวะ
เอาเอาเอาเบื้องหลังน่ารักน่ารักมาให้ทุกคนได้ดูกัน
อ่า
นั่นเองครับผม
อะไรอย่างนั้น
ทำไมมีหลอกจับมือกันด้วยหรอ
ไม่ไม่ได้หลอกเลยพี่นิวสั่งให้จับ
มันเป็น ใช
อ๋อ
่
ก่อนหน้านั้นพี่นิวฟัง
อืม
ก็ใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นอ่ะ
เออก็ก็มีบางครั้ง บางครั้ง
เป็น ตัวน้องหาย
เอ่อโอกาสสำคัญอย่างเช่นแบบกำลังจะขึ้นคอนเสิร์ต
เออ อ่า
fan meet ที่ผ่านมาคือแบบ
อะไรอย่างเงี้ย อืม
ตื่นเต้นมากครับแล้วก็รู้สึกแบบทำยังไงดีอะไรก็เลยแบบเร็วเขาจับมือหน่อยเพราะว่าโชว์แรกเป็นโชว์คู่ของเราสองคนเนี่ยครับก็เลยแบบทำสมาธิกันนิดนึงใช่
อืม สักหน่อย
ใช่
เขาเป็นที่วางสายตาเป็นที่พักใจของเราอย่างนี้เหรอ
เป็นแบบว่า safe zone แรกนะฮะรู้สึกสบายใจครับผมอืม
เราเป็น safe zone หรือเปล่า
ก็ safe zone มีเรื่องอะไรอยากคุยอะไรอยากพูดอะไรทำได้เลย
เออพูดเลย
พูดได้เลยใช่
ถึงจะช่วยอะไรไม่ได้
ใครแกล้งอะไรมาก็ฟ้องเลย
ฟ้องได้เลย
ฟ้องเลย
แล้วบิวเวอร์ก็จัดการให้
ผมก็ช่วยแกล้งด้วยอ่า
ช่วยแกล้งหลิวเหรอ
ช่วยแกล้งหลิวด้วยเอา
ไม่ปกป้องเขาเหรอ
เฮ้ยทุกคนน่ารักไม่มีใครแบบรังแกเขาหรอกจริง
ถูกไหมอ่ะงั้นพูดถึง fan meet หน่อยเป็นไงบ้างคะ fan meet ที่ผ่านมาของคู่เรา
ครับ ผลตอบรับดีมากทุกคนแบบ enjoy มีความสุข พวกเราก็มีความสุขแล้วก็แบบ enjoy เต็มที่ไปด้วยกันใช่
ๆอืม
ครับ
เห็นมีแฟนคลับแซววิวเวอร์ข้างรักวิวเวอร์เป็นเป็น
ยังไงฮะ
feel แบบว่า
ข้างรัก ข้างรักช่วงไหน
พี่เป็นพี่คนข้างรักเหรอแบบว่า น้องทำอะไรก็แบบดูภูมิใจดู happy ดู enjoy แบบน้องเออน้องทำเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็ก็จริงๆก็ถูกครับ แบบเหมือนเราเห็นแบบแบบ partner เราแบบว่า เออเขาได้ทำอะไรในสิ่งที่เขาอยากทำแล้วแบบมันออกมาดีทุกคนชอบมันก็ดีใจไปด้วย ใช่ ใช่ครับเป็นโนนหนึ่งโน support ครับผม
เอออ่ะแล้วหลิวเต้นแล้วพี่เวอร์ก็นั่งมองแบบปลื้มปริ่มอะไรอย่างงี้
อ๋อตอนนี้เมลอนใช่ไหม
เอิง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 
อ๋อตอนนั้นอึ้งครับ
อ๋ออึ้งเหรอ
คือไม่เคยเห็นหลิว part นี้มาก่อน
สายตาเราดูภูมิใจ
ก็รู้สึกว่าเออ เด็กคนนี้มันเก่งอะไรเงี้ยคือไม่เคยไม่เคยเห็นหลิว part นี้มาก่อน แบบเขาแบบคือผมรู้เขามีของแล้วเขาไม่ค่อยได้โชว์อะไรอย่างงี้ แล้วก็งานนี้คือมีโอกาสได้โชว์ก็เลยแบบเอ้ยตกใจว่าแบบเอ้ยเขาเอาเรื่องนะอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเองก็นั่งดูด้วยความแบบ เออ
ภูมิใจ
ยอดเยี่ยมสุดยอดสุดยอด
งั้นเนี่ยแฟนคลับเขาเลยแซวไงว่าแบบพี่เวอร์คลั่งรักมาก
ก็อืมก็ยังไงดี ก็เป็น feel เป็น feel ยังไงดีก็ดีใจภูมิใจครับผม ยังไงมีอะไรเกิดขึ้น
อะไรฮะ
เอาไป
อ๋อโอเคโอเคฮะอ่ะคำถามต่อไปครับ ดีใจครับดีใจแบบรู้สึกดีครับที่ได้มาในงานนี้ครับผม
อ่า
อ่าพูดถึงชื่อด้อมต้นหลิวหน่อยชื่อด้อมต้นหลิว
วิลโล
ยังไง
วิลโล
วิลโลวิลโลแปลว่าต้นหลิวภาษาอังกฤษนั่นแหละก็คือง่าย ๆ เลยจะได้จำง่ายๆหมายความว่ามันคือต้นหลิวนะอะไรอย่างนี้น่ารักดีด้วยใช่ครับ
อืม
แล้วเราจะมีชื่อด้อมคู่หรือยัง
ดอมคู่เหรอ
เออจริงๆเรายังไม่มีแบบ official เลยว่าชื่ออะไรดี
ยังไม่มีนะ
เออเพราะว่าตอนนี้แฟนคลับก็ใช้เป็นบีเวอร์ต้นหลิวไง
วิวต้นหลิวใช่
จะมีแบบว่าชื่อด้อมคู่ออกประกาศออกมาไหมเร็วๆนี้หรือว่ายังไง
อาจจะต้องรอขอคิดก่อน
จริงครับอันนี้อยากให้แฟนคลับช่วยคิดให้หน่อย เพราะว่าผมพวกผมก็แบบเรื่องตั้งชื่อนี่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับแบบว่านะฮะฝากทุกคน
เออ อืม
ต้องไปทวิตหรือเปล่าแบบว่าบอกแฟนคลับหน่อยว่าแบบเออฝากตั้งชื่อหน่อยหรือว่าบอกผ่านผ่านสื่อเลย
ช่วยด้วย ครับก็ฝากเอ่อแฟนคลับนะครับพวกผมสองคนก็ช่วยตั้งชื่อเอ้ยตั้งชื่อ
ดอม ตั้งชื่อดอมคู่หน่อย
ตั้งชื่อดอมคู่ให้หน่อยครับ
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าใครถูกใจเราเราจะแจกเลยหนึ่งบาทถ้วน
เออ หนึ่งบาททองเหรอ
เงิน
อ๋อโอเค
เงินหนึ่งบาท
โอเค
บาทเท่านั้นพอ ได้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 เอามา ทำอะไรอ่ะ
อ่าพูดถึงนี้ดีกว่า
ครับ
อีกแพลตฟอร์มหนึ่งของคุณกับการไลฟ์
ครับผม
TikTok
ไลฟ์ TikTok อ่าครับ
ที่มีการโทรกันเกิดขึ้น
อ๋อ
อ๋อ เอาจริงผมผมเพิ่งรู้ว่าเขาไลฟ์อยู่ตอนนั้นน่ะ
อ๋อ ไม่ได้บอกไม่ได้บอกเขาเลยแหละก็คือ
เออมันรู้ตอนหลัง
เราคือตอนนั้นเราเครียดเครียดอยู่ว่าแบบมันมันมันเกิดอะไรขึ้นมันเราจะทำยังไงก็เลยแบบว่าลองโทรหา เพราะว่ามีแม่แม่ในในไลฟ์บอกว่าลองโทรหาบวดูก็เลยแบบเออโทรหาเลยแบบทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ
แม่แม่เขาท้าเหรอ
ไม่ได้ท้าแต่แบบลองลองถามดูไหมอะไรเงี้ยก็เลยบอกเออโอเคก็เลยถามเลยโทรเลยอะไรอย่างเงี้ยครับทิ้งไลฟ์สดไปเลยโทรก่อน
ดีที่ว่างพอดี
ปล่อยให้มันสดแค่แม่แม่
ไม่ใช่
โอ้โหเสียง
ปล่อยให้สดแค่แม่แม่ๆ
เออให้มันสดแค่แม่แม่เนาะอ่ะอ่ะอ่ะสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วให้ฝากผลงานแล้วก็ซีรีส์ของ
ครับ อ่า
ครับผมก็ครับฝากนะครับต้นฟ้าไต้ฝุ่นนะครับ ผมเป็น Forever part ที่สองนะครับ ก็จะได้ชมกันภายในปีนี้แน่นอนครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเตรียมบทกันอยู่นะครับ ผมยังไงก็ไม่นานเกินรอนะครับ ทุกคน
ครับฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะครับ